ที่จะบ้านนู่นแล้วนะครับ บนชั้นสุดก็จะมีร้านขายของ แล้วก็ส่วนถ้ำฮิเราะเนี่ยเดินเลยร้านขายของนี้ลงไปอีกประมาณสัก10 เมตรได้นะก็จะเจอที่เข้าไปไม่ถึงเพราะว่าผู้คนเนี่ยหนาแน่นมากเลยนะครับที่พวกเขาเนี่ยเข้าไปตะบัรลุก ก็คือการไปเอาสิริมงคลไปความจำเริญโดยไม่ใช่รูปแบบของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการที่มาที่นี่นะครับคือการที่เราจะต้องรำลึกว่าท่านนบีนั้น ได้รับวะฮีที่นี่แล้วก็ปลีกตัวออกจากสังคมที่เต็มไปด้วยชิริก ท่านไม่ได้หนีนะครับแต่ท่านต้องการความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้าและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทานให้ท่าน นะครับนี่ก็เป็นสถานที่หนึ่ง ที่อยู่บนญะบัลนูร ก็หวังว่าพี่น้องมาก็ ไม่ทำสิ่งที่ผิดหลักการศาสนานะครับให้เรียนรู้ไว้ ขึ้นมาก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้กำลังจะเดินลงละ ก็เหนื่อยนะครับ ถ้าใครจะมา ก็ขอให้มีความพร้อมทางร่างกาย นะครับเพราะว่าไม่งั้นอาจจะเป็นลมได้